แต่มันที่มันตีเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ล้มอยู่ดีเพราะว่าเหมือนกับ มีไทยไอ้มีนั่นน่ะ มีเลือดอ่ะ
ใช่
แก้ตัวได้นะเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อุ้ยเปอร์เซ็นต์เล่นดี
ลุกอย่างนานเลย งานเลยตอนแรกนึกว่ากาก
เออตอนแรกโดนไหวไม่ไหวแล้ว
ลุกไป200 กว่าวิอ่ะ อ๋ออยู่กำแพงแตกเลยครับผมอ่ะ
ผมก็กำแพงแตกฮันน่าจะอยู่หลังเครื่องปะ
หนีออกมาแล้ว
ไม่อยู่สุสานไม่อยู่สุสาน
ก็มันอยู่กำแพงแตกไง บ้านบีอยู่เอ้ยห้องบีอยู่บ้านใหญ่นะ
กายกรรม
คัตเตอร์มาแล้วนะ
ที่ไหนครับ
ลีโอ
ที่ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้ยเอา
อยู่ตรงนี้
ไม่ทันแล้วเห็นผมแล้วมั้งเนี่ย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เอาผมแน่เลย
เอาเอฟเลย
ผมอยู่สุสานผมอยู่สุสาน
เออ ไม่ทันน่ะ ถามพี่เอ๋อยู่ตรงไหนพี่ เลี้ยวมาเจอพี่พอดี
โทษทีนึกไม่ออก ไม่ทัน
มันเอากายกรรมแทนแล้วเนี่ย เสียปั่นเร็ว มาแล้วมั้ยเนี่ย
เล่นลีโอนี่ต้องมั่นใจมากเลยนะเนี่ย น้องพานแม่อยู่ไหนลูก
อยู่ไหนวะ หัวใจเต้นแรงมากแต่หามันไม่เจอ อ๋อไล่กายกรรม
โอ้ทำไมผมเสร็จคนแรกวะเนี่ย
ผมวิ่งอยู่อะ
มาเอาบ้านเล็กครับ
ช่วยยากกันตัวเนี้ย
ช่วยยาก
สี่เครื่องเอาแล้วลำบากแล้วคันนี้ มันต้องจุดสี่เครื่องก่อนที่จะไปช่วย
ไม่เอาเพื่อนเห็นไหมอีก เฮ้ยใครมาเอาบ้านไอ้นี่มันบ้านเล็กมาดิหน่อยดิเครื่องบ้านเล็กอ่ะ
ครับ ได้เดี๋ยวไป พี่หลิบต้องไปบ้านเล็กปะ พี่หลิบไปบ้านเล็กก็ได้ หลุดเฟสอะปล่อยหลุดเฟสไปก่อนไหม
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
โอ้ยหมากาดแล้วไม่ทันแล้วหลุดเฟสแล้วพี่ เอ๋ เอา
มึงเป็นลีโอมึงเอาหมาไม่อีกเหรอวะ
โอ้โห
ไปก่อนไปก่อน
ยากตรงนี้แหละ
ใครจะช่วยมัน
มันไม่ไปด้วยมาช่วยมาช่วยมาช่วยมันไม่ไปไอ้นี่มันไม่ยอมไป
เอ้า งงกันไปหมด
ไอ้บ้านเล็ก
มันไม่ยอมหนีไปอ่ะ
บินแล้ว
อย่าเพิ่งนะระวังนะระวังนะระวังนะ
โอ้โห
จบเลยอวสาน
แม่งหุ่นสองตัว
เอฟมาเอฟมาทำไมเอฟไม่
จุดไม่ทันน่ะ เดี๋ยวจะจุดไงผมจะจุด
จุดต้องจุดต้องจุดต้องจุด
ผมวิ่งไปอะไม่ทัน
ไจุดได้จุดได้จุดได้
เอออย่างนั้น
โอ้โห เอารีบไปรีบไป
เอาปืนยิงให้พี่หลิบไหม
ไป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 หนีไปก่อนหนีไปก่อน
มันอยู่ตรงพรมแดงมันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
เอาผมอ่ะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เอาผมเอาผม เอาหมากัดผมเอาหมากัดผม
หลุมอยู่สุสาน
เปิดประตูเปิดประตู
กำลังไปประตูบ้านเล็ก
เปิดประตู
โอ้โหเล่นไม้หมดแล้วอ่ะ
พี่มีปืน
ไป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 
เปิดประตูก่อน
เปิดประตูอยู่เปิดประตูอยู่
พี่เอเปิดประตูเร็วกว่านะ
บ้านเล็กบ้านเล็ก ประตูบ้านเล็ก
มันใช้หมามันวาร์ปไม่ได้
ทำไมเปิดประตูเร็วอ่ะ
ก็ผมส่งเปิดไอ้นี่หลุมให้พี่ไง
มาเปิดผมเปิดประตูเองมา
เฮ้ยมาแล้วเอ๋
ไอ้เหี้ยนั่นไปไหนวะ
เอ๋มาแล้ว
เออ
แล้วไอ้นั่นไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวออกไปดูให้ เขาอยู่โบสถ์เขาอยู่โบสถ์
บทใหญ่
โบสถ์ใหญ่กำลังวิ่งไปโบสถ์เล็ก มันกำลังอยู่หน้าประตูทางออก
แม่งออกไปก็จบไปแล้วมันออกได้ไหมไม่งั้นผมจะรอหลุม
มันไม่ยอมออกไง
กำลัง
ไม่ มันมี
มันออกได้ไหม
ออกได้ออกได้เอฟออกได้
ออกได้ละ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 
เออ
โอ้โห
ลำบาก
สวยชิบหายแล้ว
สปรินได้เอฟ
มีหลุม
เออ
มีตัวมันนะเอฟต้องไปหลุมนะเพราะประตูมันมีตัวมันอยู่
หมาอีกแล้ว
โดนหมาแล้วครับ
เรียบร้อย
1 2 1 2 3 4แล้วก็พับ2 3 4 5โดด
มันไงมันอยู่ข้างหน้าไง
โอ้ยทั้งหมาทั้งคนอะไรวะเนี่ยงง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
แสดงหมดแล้วดิแสดงหมดแล้วหรือเปล่า
แล้วผมเจ็บ
อ๋อเออว่ะ ชิบหายแล้ว
วิ่งไปหลุมน่าจะทันป่ะ
ไม่น่าเอฟต้องหมายตัวไงเออเนี่ยทันแล้ว
ตุ๊กตาปักไว้เปล่า
ไม่
<laughs> สุดยอดอันเนี้ย เล่นลีโอเล่นหมาได้ยังไงวะ
ถ้ามันออกแต่แรกอะผมออกสบาย
มันมีตุ๊กตาอยู่ในข้างในไงมันเลยกลัวว่ามันจะว้าร์ปตุ๊กตา
ไปไหน
ไม่ใช่ไหม